สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการรัฐสภาช่วยประชาชน จะพาคุณผู้ชมไปพบกับปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่ถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไข ขณะที่บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข โดยนายสรันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย หารือถึงปัญหาอ่างเก็บน้ำห้วยยางตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึง ขาดการบำรุงรักษาทำให้ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้เต็มประสิทธิภาพ ประชาชนไม่มีน้ำอุปโภคบริโภค ขาดแคลนน้ำในการเกษตร
เป็นเรื่องของอ่างเก็บน้ำครับอ่างเก็บน้ำห้วยยางที่อำเภอภูกระดึงตอนนี้ขาดการดูแลเป็นเวลานานครับเนื่องจากหน่วยงานไม่สามารถของงบประมาณได้จึงฝากไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับซึ่งเป็นกระทรวง ที่มีกรมชลประทาน ก็ฝากไปด้วยนะครับว่าช่วยจัดสรรงบประมาณลงมาเพื่อดูแลด้วยครับตอนนี้อ่างเก็บน้ำดังกล่าวสามารถใช้ได้เพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นขาดการดูแลมาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วครับเรื่องที่3ครับได้รับการร้องเรียนจากนายณรงค์วงศาซึ่งเป็นกำนันตำบลหนองยะปล้อง ตอนนี้ครับมีรถบรรทุกหนักผ่านหมู่บ้านทั้ง8หมู่บ้านในตำบลหนองยะป้องไม่เป็นเวลาครับไม่ว่าจะเป็นการขนหินหรือว่าสินค้าเกษตรต่างๆซึ่งรถดังกล่าวนั้นพอผ่านเข้าไปในที่ชุมชนก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนดังกล่าวทั้ง8หมู่บ้าน จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งรัดหาเส้นทางในการเลี่ยงหมู่บ้านทั้ง8เพื่อที่จะแก้ไขความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน
ด้านร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคพลังประชารัฐ หารือถึงปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง บริเวณทะเลสาบสงขลาเกิดปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้ง ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ภาคใต้ตอนล่างฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยจะเกิดพายุ มรสุมคลื่นลมแรงฝนตกหนัก นะครับโดยเฉพาะพื้นที่4อำเภอของจังหวัดสงขลาคาบสมุทรสิงห์พระนะครับจะเกิดน้ำท่วมทุกปีและก็เกิดการกัดเซาะชายฝั่งการเกิดปัญหาน้ำท่วมเกิดจากฝนที่ตกหนักนะครับ ฝนที่ตกหนัก จากพัทลุงจากนครศรีธรรมราชจะไหลบ่าออกมาที่ อำเภอ ที่ ทะเลสาบสงขลาแล้วก็เมื่อระบายไม่ทันก็จะล้นเข้าท่วมที่คาบสมุทรสิงห์พระ4อำเภอของผมดังกล่าวนะครับอยากจะให้ นำเรียนท่านผู้ว่าและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับว่าช่วงที่ทะเลสาบสงขลาและคาบสิงห์พระนี่ครับอยากให้ท่านเนี่ยช่วยนำเครื่องสูบน้ำนะครับไป standby ตั้งไว้ก่อนเลยเพราะว่าทุกปีจะเกิดน้ำท่วมแต่ถ้าเรารอให้เอาเครื่องไปตอนเคลื่อนย้ายตอนที่น้ำท่วมตรงนั้นจะไม่ทันนะครับ
ด้านสมาชิกวุฒิสภา นายออนกาดกระโทก หารือถึงปัญหาการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยเฉพาะตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ครู และภารโรง ยังไม่เพียงพอทำให้การจัดกิจกรรมต่างๆ เกิดความล่าช้าไม่ทันสถานการณ์ ส่งผลต่อการพัฒนาหลักสูตรการศึกษา ขอให้กระทรวงศึกษาธิการเร่งบรรจุแต่งตั้งบุคลากรโดยเร็ว
ผมจึงอยากจะเรียนไปถึง ท่านรองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้โปรดหนึ่ง ขอให้คปร.และกคศ.เร่งทบทวนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการคืนตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาและข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการเสียใหม่ครับ เพื่อไม่ให้ ส่งผลกระทบต่อโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีกว่า 15,000 โรงเรียน และคืนตำแหน่งภารโรงและตำแหน่งธุรการโรงเรียนให้กับโรงเรียนด้วยครับ 2 ต้องรีบแก้ปัญหาคืนอัตราตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาโดยเร็วครับเพราะเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญในการบริหารสถานศึกษาเป็นกลไกหลักที่จะขับเคลื่อนการจัดการศึกษาไปสนองนโยบายของยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาครับ
รายการรัฐสภาช่วยประชาชนเชื่อว่าทุกปัญหาที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภานำเข้าหารือจะได้รับการแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม